สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแพ่เตนานามคนเ็บเลียนนะครับจะขอพาท่านมาดูเลียญห้าบาทก็องคพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาภูมิพลอดะลุเนดชดในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเลียญห้าบาทเลียนนี้นะครับท่านเพิ่งมาวันนี้นะครับเป็นความโชคดีของผมเองครับท่านเรียนนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยนี่ อันดับที่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวผมจะบอกครับ <hi> รติดอยู่หนึหน่งในสิบอันดับที่หายากสุด้วยนะครับนี่สำหรับเหรียญหน้าบาทปีพศนี้นะครับท่านราคาดีมากเลยครับเนี่ยทําเป็นทําเป็นเล่นไปนะครับถ้าใครมีอยู่อนาคตนี่รวยแน่นอนครับท่านาล้วบรรคค้าบัตเหรียญนี้จํานวนการบลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู ok ่ห Ying erm. นึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เท่าไหร่และที่ทำการคำนวณที่ผ่านกระแสนั้นตัวอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสาหรับปี พศนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาครับที่เราจะหาเจอกันได้ง่ายนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียกับเป็นเล่มแล้วเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับว่าเก้าเหลี่ยมไหมเก้าเหลี่ยมนะครับนี่ครับภูมิพลอรุณจริตอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังออรัชการที่เก้าครับท่านบันลงรูปพงค์ท่านดูสิครับคงชัดเจาะไหมเรียนยังไม่ทําการล้างนะครับท่านก็เห็นมีรอยขีดข่วนดปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้หน่อยแหละครับท่านดูสิครับ ก็สวยงามอยู่นะครับนี่ไม่ใช่ไม่สวยงามอยู่นะครับก็มีรอยบุบรอยบีปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านมาเนั่นแหละครับไม่มีอะไรมใกม่หรอกนะครับมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้ดิกลินบนสมทองแดงนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับทองแดงอยู่ฝั่งหนึ่งี่กึ้นอยู่ฝั่งนึงครับเนี่ขอบเฟืองสวยงามมากนะครับขอบเฟืองเหรียญดีครับไม่มีการสึกล้ออะไรนะครับเหียพอดีเลยแบบนี้สุดยอดครับหายากมากครับสังรอยบุบรอยบี้ก็ไม่มีครับ ถึงมีเขาอยู่ที่ขอบเหรียญวงกลมครับท่านสังเกตดูครับขอบเหรียญวงกลมฝังนอกนี่ครับนี่ครับเห็นไหมก็เห็นมีอยู่นะครับแต่น้อยมากนะครับไม่เช่กับเจอะไรมากมายนะครับหาอย่างจริงครบที่ได้เจอแบบนี้ครับเงาวับทีเดียวครับท่านที่เหรียญนี้ยังไม่ได้ทําการล้างเหรียญนะครับท่านเรามาดูด้านหลังดีกว่าครับเป็นปีพศเลยนะครับด้านหลังครับด้านหลังครับนี่ครับชัดเจนนะครับประเทศไทยครับพศ2องพันห้าร้อยสี่ดครับท่านนี่สองห้าสี่หนึ่งนะครับ ติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับอันดับที่เท่าไรเอยอันดับที่ห้าครับสัานอันดับที่ห้าเลยนะครับนี่ติดยูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่ห้าเลยนะครับนี่สำหรับปีสองห้าสี่หนึ่งเนี่ยราคาดีมากครับส่วนตรงกลางนี่คือวัดบินจบปาบัวพิษู่สิเวัลลาามครับนี่ครับวัดบินจบปาบัวพิษก็ชัดเจนอยู่นะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับสวยงามบมืกันนะครับสำหรับวัดบินจบปาบวพิษเนี่ยตามลงไปนิดนี้ครับ เอ็นกระเบื้องไหมครับนี่กระเบื้องสวยงามไหมสวยงามมากนลครับเหรียญนี่ครับเห็นทุแบบเลยนะครับกระเบื้องครับนี่ครับทุกอย่างนี่ครับเราไล่มันลดตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยและล่างสุดคือห้าบาทไทยก็ห้าบาทอัลบินครับสําหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับท่านวองกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สี่มิลลิเมตรน้าหนักเกดจุดห้ากรัมนะครับท่านจานวนการผลิตเลยครับอยู่ที่เท่าไหร่เออ จำนวนการผลิตอยู่ที่หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่านหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับหกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญเดีนะครับในระดับยืนตีเหรอครับของให้อยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทครับท่านในระดับยูซีนะครับสองร้อยห้าสิบาทเลยนะครับสินค้าท,ที่ผ่านกาใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะครับ